เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ที่ทำการกลุ่มรักพัฒนาเมืองศิลาจังหวัดขอนแก่น ดร.ยอดยิ่ง จันทนพิมพ์ อดีตนายกเทศมนตรีเมืองศิลา ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่น ถึงการลงรับสมัครเลือกตั้งเป็นนายกเทศบาลเมืองศิลา เป็นสมัยที่ เจ็ด ว่า ตนเองเริ่มเข้าสู่การเมืองตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งในครั้งนั้นได้รับเลือกให้เป็นประธานบริหารตำบลศิลาต่อมาเรื่อยๆ เสร็จแล้วจึงเลื่อนมาเป็นนายกอบต.แล้วยกฐานะมาเป็นนายกเทศบาลเมือง แห่งแรกของเมืองขอนแก่นและแห่งแรกของประเทศไทย การเลือกตั้งในครั้งนี้ ตนเองก็พร้อมที่จะลงสมัครนายกเทศมนตรีเมืองศิลา เพราะที่ผ่านมาเป็นนายกของตำบลศิลามา หก สมัย รวมรักษาการแทน หนึ่ง สมัย รวมแล้วกว่า ยี่สิบห้า ปี ซึ่งในครั้งนี้ขออาสาลงสมัครเป็นนายกเทศมนตรีเมืองศิลา ต่อเป็นสมัยที่ เจ็ด ในนามกลุ่มรักพัฒนาเมืองศิลาด้านนโยบายของกลุ่มรักพัฒนาเมืองศิลาคือ สู้ทุกเมื่อเพื่อชาวศิลา ประสานงานเดิมผลักดันงานใหม่เพื่อพัฒนาบ้านเกิด ทำให้น้ำไหลไฟฟ้าสว่างทางดีมีงานทำ นำการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมบ้านวัดโรงเรียน ปรับปรุงพื้นที่สาธารณะ อีกทั้งยังแก้ไขปัญหาด้านยาเสพติดในชุมชน และเพิ่มมูลค่าทางการเกษตร พร้อมให้ความร่วมมือต่อการขับเคลื่อน เพื่อให้มีโรงพยาบาลศรีนครินทร์แห่งที่สองในเขตตำบลศิลา อันเป็นประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชน
ก็อยากจะขออนุญาตกลับเรียนอย่างนี้ครับว่า ผลงาน ที่ผมได้ทำให้เมืองศิลา มาตั้งแต่ปีสามเก้านั้นเนี่ย ก็ได้ริเริ่มในเรื่องไม้ดอกไม้ประดับของบ้านศิลา ของตำบลศิลา นะครับ จนมาถึงขณะนี้ก็คือดอกไม้อยู่ในทั่วสารทิศนี้ร้อยมาลัยก็เป็นของศิลา สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดที่ผมได้ทำให้ชาวบ้านเมืองศิลานี้ก็คือเรื่องพุทธมณฑลอีสาน โดยผมสามารถคุยได้เลยว่าผม เป็นผู้คิดริเริ่มกับหลวงปู่เจ้าคณะจังหวัดองค์ที่ท่านมรณภาพไปแล้ว แล้วกับพี่น้องชาว ตำบลศิลาและพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นทุกอำเภอ นะครับ จนสำเร็จเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าประมาณเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เป็นประโยชน์สูงสุดอีกอันหนึ่ง ก็คือเรื่องโรงพยาบาล ศรีนครินทร์สองครับ เราได้ทำตามขั้นตอนประชาคมแล้วก็ ผ่านสภาของทางเทศบาลเรียบร้อยแล้ว นะครับ ให้สามร้อย ห้าสิบไร่ บอกเล่าชาวบ้านทั้งหมดในศิลาว่า ถ้าโรงพยาบาลเกิดขึ้นอะไรจะเป็นประโยชน์แก่ศิลา